ครับสวัสดีครับ จากช่องไร่น้ำหนึ่งกมลภพนะครับ อุ้มช่างไม้ไผ่นะครับ FC หลายท่านสอบถามมาว่า งานไม้ไผ่เนี่ย ไม้แข็งหรืออ่อนนะครับ นี้ ไม่ต้องอธิบายกันมากตัวนี้มีเล่มนี้ นะครับ มียางไม้ไผ่บางชนิดด้วยกันอาจจะมียางมี ไหลย้อนออกมามันก็จะเคลือบนี่ครับ อันนี้ไม้ไผ่แข็งไหม นี่ครับมีดเล่มนี้แตก มีดเล่มนี้ตัวเชื่อม แตก วันนี้ มีดเล่มนี้นะครับ วันนี้ ไปอีกเล่มหนึ่งตัวนี้นะครับ ดูรอยหยักนะครับ ดูรอยหยักเป็นฟันตั๊กแตน <laughs> นะครับ งานไม้ไผ่ที่อุ้มทำคือถ้าไปตัดเองมันก็จะ สภาพสะบักสะบอมหน่อย ในเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ พรุ่งนี้คงต้องเข้าไปร้านตีเหล็ก ตีมีดนะครับ เอามีดไปทางห้าดวงนี้ไปซ่อม แล้วตัวนั้นคือ ขดลวดความร้อนนะครับ จาก เครื่องอบนะครับเครื่องอบ แล้วก็มาใช้วิธีการ แบบของอุ้มแหละ ตัวนี้ทำเอาไว้ทำงานไม้ดัดโค้งครับ ไม้ดัดโค้ง ต้องได้ความร้อนบ้างแล้วก็เอา ผ้าเย็น ชุบ แล้วก็ ทำให้เนื้อไม้แห้งครับมันจะได้อยู่ทรง นะครับ ตัวหม้อตัวนี้ก็กำลังจะ หาวิธีการใช้ เพิ่ม แรงอัดนะครับ เพิ่มแรงอัด จากหม้อต้มนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ได้มาจากการ รับซื้อของเก่านะครับรับซื้อของเก่าของผมเอง บางทีลูกค้าก็มีลูกค้าประจำเรียกไปเอา ของบ้างเอาสินค้าบ้างนะครับ นะครับเครื่องมือเครื่องใช้ก็ อิงไปทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ดัดแปลงมาใช้เกี่ยวกับงานไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในชุมชนเมืองอย่างเงี้ยก็ เมื่อก่อนทำงานไม้ไผ่อยู่บ้านหลังนี้นะครับ การก่อไฟในชุมชนเมืองก็ควัน อันดับหนึ่งเลยควันรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ สองเสียงนะครับ เสียงที่สะท้อนดัง ก็เลยตัดสินใจไปทำที่ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานนะครับ พอดี ผู้หมวดเพิ่นใจดี มีงานสาขาทางด้านช่างไม้ไผ่เนี่ยยังไม่มีใครมา ทำเป็นรูปแบบ เพื่อจะเผยแพร่นะครับ ความรู้ ความสามารถในการทำงานไม้ไผ่นะครับ ตัวผมเองก็ ไม่ได้หวง วิธีนะครับ ไม่ได้หวงขั้นตอน ไม่ได้หวง อะไรสิ่งที่ตัวเองลองผิดลองถูกมา แทบจะสอนให้ฟรีนะครับ เคยทำ ช็อปสอนทำบ้านไม้ไผ่หลายรอบนะครับ ตอนที่อยู่ไร่น้ำหนึ่ง นี่ครับ ตอนเย็นอุ้มก็จะมาเขียนแปลนนะครับ ทดตรวจสอบว่าวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ตัวไหน ชำรุดบ้างนะครับ แล้วก็ จะมาเขียนแปลน แบบคร่าวๆง่ายๆนะครับคำนวณดูว่าจะใช้ไม้กี่ลำ อันนี้ชุดซุ้ม ปลูก อะไรนะปลูกผัก ที่เป็นประเภท เช่นบวบ ถั่วฝักยาวหรือฟักทองนะครับ ทำไมอุ้มไม่ทำโค้งๆเลยเหมือนใน อินเทอร์เน็ตทั่วไปก็คือ อันดับแรกคือต้องรับน้ำหนักได้จริง สองแรงลมนะครับ เพราะว่าอุ้ม ก็ ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ พอผลผลิตออกดก ซุ้มพังก่อน ก็เลยต้องมี คานรับน้ำหนักเป็นระยะระยะระยะไปเขียนแบบแปลนว่าใช้ไม้เท่าไหร่กี่ลำกี่ลำวัสดุอะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้รวมใช้ไม้100ลำ คูณ25ก็2,500นะ ลูกแม็ก3กล่อง ก็900สกรู3กล่องก็900ค่าแรงเหลาไม้นะครับ ค่า สีน้ำสี วานิชนะครับ ค่าแรงอุ้มก็ 1,300 ถ้าทำ2ชุดนะครับอันนี้ลูกค้าขอลองดูชุดแรกก่อน แล้วก็ชุดที่2ก็จะ ดัดแปลงแก้ไขนะครับ นี่ก็คือผัง อันนี้เป็นแปลงผักธรรมดานะครับ ตัวนี้และตัวนี้ก็คือเป็นอยากได้เป็นซุ้มลอยนะซุ้ม ให้มันดูแล้วน่าเซลฟี่นะครับก็เลย เป็นที่มาของ งานดัดไม้โค้ง และ คานรับน้ำหนัก นะครับต้องใช้งานได้จริงนะครับ คือ สำหรับแปลงนี้นะครับ หลังจากทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้มก็จะลองเดินด้านบนเลย เดินดู ถ้า มันยุบหรือเสียหายก็แสดงว่าการคำนวณของเราผิดพลาดนะครับ การคำนวณของเราผิดพลาด เพราะทำไม ต้อง ขึ้นไป ดู ไต่ขึ้นไปเหยียบบน นั้นดูก็เพราะว่าน้ำหนักของผมอยู่ที่72 กิโลกรัม 72 กิโลกรัมแล้ว ผลผลิตทางการเกษตรนี้ หนักกว่าน้ำหนักตัวผมอยู่แล้ว ถ้าผมขึ้นไปบนนี้แล้วโอเคมันไม่ยวบยาบมากนัก หรือ แข็งแรง นะครับ ถ้ามันแข็งแรงรับน้ำหนักผมได้ผลผลิตทางการเกษตรก็ ต่อให้ดกแค่ไหนก็รับได้และที่สำคัญลม ซุ้มประเภทนี้แพ้ลม แพ้ลมยังไงก็คือถ้าเป็น ทุ่งกว้างเนี่ย ลมกันโชกแรงมาปุ๊บ ผลน้ำหนักของผลผลิตทางการเกษตรบวกกับแรงลม ก็เท่ากับพัง นะครับผมก็เลยจำเป็นต้องบอกแนะนำลูกค้าว่า ต้องทำคาน รับน้ำหนัก แล้วก็ ส่วนเว้าโค้งก็ทำให้มัน เอาตัวรอดในแรงลมได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ หลายท่านนะครับ อยากให้ผมเปิดช่องยูทูบเบอร์ ซึ่งผมเองก็ ลืมไป ว่าตัวเองก็เคยเป็นยูทูบเบอร์แล้วทีนี้ ครั้งนั้นก็มีบริษัทปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งมาจ้างให้เป็นยูทูบเบอร์ แต่ ผมไม่ อยากที่จะ เอาสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ เรื่องคุณภาพ ของปุ๋ยเขามา หลอกขายก็ ไม่โอเค กับ ปุ๋ยเจ้านั้นและ เงินค่าจ้างของ การที่เป็นยูทูบเบอร์ให้เขาก็ ราคาแพงพอสมควรอยู่ อันนั้นเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง ในการเป็นยูทูบเบอร์ของผมตอนนั้น และก็อีก รายได้จาก YouTube นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ ดูแล้วผมลองใช้แล้วปุ๋ยเขาไม่ได้ผลอย่างที่อยากให้ผมเป็นพรีเซนต์ให้ ผมก็เลยไม่รับงานนั้นนะครับ จนวันนี้ไป อะไรนะไป ถ่ายคลิปให้แม่แล้วลอง อ้าวของตัวเองก็มีนี่หว่า บางทีคนเรามันลืมจนไม่รู้ว่าจะลืมอะไรได้อีก แต่ในอนาคตก็น่าจะจำ เรื่องราวต่างๆได้ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ ทำการเกษตรเกี่ยวกับการปักชำไม้ไผ่ขายนะครับ แล้วก็งาน organize การทำศิลปะ ในรูปแบบของการนำไม้ไผ่มา ทำเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆนะครับ งาน organize ประจำปีของมอเกษตรก็เคยไป ดูแลแล้วก็ทำให้เขาอยู่3 ปีซ้อนนะครับ ปีที่4บอกไม่ไหวแล้ว งานหนักเกิน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ